เรือมาเลย
จัด ไม่ลืม จับไว้นะครับ2แพ็คจับไว้นะฮะไม่ยกนะครับ
จับไว้เลยครับ
จับน้ำไหมครับจับน้ำนะฮะจะมีน้ำจับน้ำไว้นะครับ เส้นทางหมายเลข311ครับสิงห์บุรีลพบุรี ช่วงใกล้เคียง4แยก3แยกบางนานะครับ บอกหัว สาธุอนุโมทนาบุญนะครับสาธุบุญนะครับ พี่อาสาครับฝากน้ำขึ้นรถตู้ครับ
ยกจบรอเลยครับยกจบรอเลยครับ ยกจบรอเลยครับหลวงพ่อมาแล้วนะครับ
เนี่ยถ้าเจอแบบเป็นประเภทยาพวกอะไรของแห้งพวกนี้เก็บขึ้นรถตู้เลยครับเก็บได้เลยเนี่ยตะกร้าเนี่ยเก็บขึ้นเลยครับเก็บขึ้นรถตู้เลย
ยกจบรอเลยครับจับน้ำนะครับจับน้ำครับ
ยาของแห้งนมช่วยเก็บขึ้นรถตู้เลยนะครับ
ได้
เหลือทิ้งไว้แต่น้ำเพราะเดี๋ยวข้างหลังจะไม่ทันนะครับ ถ้าคิดว่าตรงนี้คนไม่พอ ขอสามขึ้นมาเพิ่ม เราจะได้สบายขึ้น
ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวของตอนคนเยอะๆครับ มันจะหนาแน่นเราก็จะรีบเก็บรีบเก็บครับเพราะหลวงปู่เร็วๆซ้อนไว้ครับซ้อนไว้ จับน้ำครับจับน้ำ
แตะเลยแตะเลยแตะเลยดอกไม้อย่าวางนะครับดอกไม้อย่าวางครับ
เนี่ยครับของพวกนี้ของแห้งพวกนี้เก็บขึ้นเลยครับเก็บให้ เก็บนะครับเก็บของแห้งขึ้นรถตู้เลยครับ พยายามตัดท้าย ยกขึ้นครับยกขึ้นยกน้ำขึ้นมาครับยกไหวไหม จับของครับ จับของรอนะฮะ
จับน้ำเลยครับจับน้ำเลย
ยกขึ้นมารอถวายเลยครับยกขึ้นมา รอถวายเลยนะครับยกสูงๆครับยกไหวไหม ยกไหวยกรอเลยครับยกไหวยกรอเลยนะครับ นี่นะครับพวกนมเก็บได้เลยเก็บตัดท้ายพระตัด จับของครับจับของจับของครับ
สายโยมสาย
เราฝากไว้ก็ได้ไม่ต้องเก็บเดี๋ยวเอาไปลงไปให้ เดี๋ยวเอาลงไปให้ จะให้หนักทำไม สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับสาธุอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ ยกครับยกรอเลยนะฮะยกรอถวายเลยนะครับ ตอนนี้ฝากบอกคนขับนะครับว่าเก็บให้ครูบาส่งให้ฝั่งนี้เลยส่งให้คนขับ นั่งตรงๆครับนั่งตรงๆยกน้ำขึ้นมารอถวายเลยครับอันนี้ซ้อนกันเลยฮะอีกแพ็คนึงซ้อนกันเลยครับอันนี้ของใครครับ อันนี้ไม่ถวายนะฮะ
พี่บังพี่บังพี่เสื้อขาวบัง
ไม่ขวางนะครับไม่ขวางทางนะครับ
อย่าขวางทางนะครับ ไอ้สงกรานต์
ยกล้อถวายเลยครับยกล้อถวายเลยครับ
ถวายวางไว้เลยนะครับน้ำครับเดี๋ยวมีคนเก็บนะครับ
และขบวนครับตอนนี้ที่หลวงพ่อใกล้ว22แยกบางนาครับ
จับ
ซ้อนไว้ครับซ้อนไว้
เลนซ้ายขนาดเราปิดเขาก็ยังจะใช้อยู่อีกเนาะ
พอแล้วค่อยปล่อยนะครับ รูปปู่ครับ
ตาถวายพระไตรครับ
สาธุครับสาธุ
ขอรูปด้วยหลวงตาขอรูปด้วยเฮงเฮง
หลวงตาคะอันนี้ลูกขอถวายหลวงตาค่ะ
ถวายนะครับ
ถวายให้หลวงตาค่ะ
จับน้ำผึ้งครับน้ำผึ้งก่อนน้ำผึ้งน้ำผึ้งนะครับ
ลูกขอถวายน้ำผึ้งให้ค่ะ หลวงตาค่ะ
ยกของขึ้นมาครับยกของยกของยกของ
ครับจับของครับ
ยกขึ้นมายกขึ้นมา
พี่หนุ่มมันมีวิทยุมีอะไรครับ เดี๋ยวช่วยบอกพี่หนุ่มทีว่ารถเข็นที่ไอ้อ้วนมันเอาไปมันอยู่บนรถหกล้อ ทราบอยู่หมด4 คันนะ
ครบสี่เปล่า ครบสี่เปล่า
4 คันนะ4 คัน
ยกจบรอเลยครับ
ตอนนี้เราอยู่กันตรงตู้ยามบางนานะฮะตู้ยามบางนา
ยกจบรอเลยนะครับ
เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะฮะมุ่งหน้าสู่ท่าโขงนะครับ สาธุบุญนะครับ
ยกรอเลยครับยกรอเลยยกถวายหลวงตาเลย
ยกครับยกรอเลยครับ รถนำคันนี้นะฮะรถนำคันนี้นะครับ ขออนุญาตออกห่างๆนิดนึงนะครับ
ครับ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 ตัวนี้รับแจ้งแล้วรับแจ้งแล้ว รถนำหน้าไปเลยก็ได้ครับรถนำหน้าไปเลยก็ได้
สักประมาณ300 เมตรนะครับสวยๆเลย300 เมตรฝากประชาสัมพันธ์ให้ด้วยถอดหมวกด้วยนะครับ
รถประชาสัมพันธ์รับทราบนะครับ
61ครับ61งดรับปัจจัยนะฮะไม่โรยดอกดาวเรืองนะครับไม่โรยดอกดาวเรืองดาวเรืองที่เป็นกีบ ที่ใส่ถุงมาเราไม่เคาะนะครับทางหลวงตาไม่เคาะให้นะครับ โฉนดที่ดินกระเป๋าสตางค์นะครับเล่มทะเบียนรถไม่เคาะนะครับ สาธุสาธุอนุโมทนาบุญนะครับพี่น้องศรัทธาด้านหน้าเยอะมากนะฮะด้านหน้าเยอะมาก ขออนุญาตยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสาธุสวัสดีครับ
ยกจบรอครับจบรอเลยนะครับ